สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาดูรูปแบบไม่กำหนดชนิด ศูนย์ คูณกับ infinity นะคะ ในกรณีที่เรามีลิมิตของฟังก์ชัน f(x) คูณกับ gx นะคะ เมื่อ x นะคะเข้าใกล้ a มากๆ แล้วลิมิตของ f(x) ลู่เข้าสู่ ศูนย์นะคะ และลิมิตของ gx นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะลู่เข้าสู่ infinity นะคะ เราจะกล่าวว่าลิมิตของ f(x) คูณกับ gx นั้นอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด ศูนย์ คูณกับ infinity นะคะ โดยในการพิจารณาลิมิตนะคะในรูปแบบไม่กำหนดชนิดนี้นะคะ ถ้าเราสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity เราก็จะสามารถประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลในการหาคำตอบได้ค่ะนะคะ โดยในการพิจารณาลิมิตนะคะของ f(x นะคะคูณกับ gx นะคะ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ เราจะพยายามจัดรูปใหม่นะคะ โดยอาจจะให้ f(x นะคะอยู่ที่เดิมนะคะ แล้ว gx ที่เป็นตัวคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนแล้วกลายมาเป็นตัวหารแบบนี้นะคะ หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการให้ gx นะคะอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ตัวคูณ f(x นะคะ กลับเศษเป็นส่วนมาเป็นตัวหารนะคะ เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย f(x นะคะ โดยทั้งสองวิธีนี้นะคะ เมื่อจัดรูปแล้ว ลิมิตของเราต้องอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด ศูนย์ส่วนศูนย์ หรือ infinity ส่วน infinity จึงจะสามารถประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ เราจะเห็นว่าลิมิตของเรานะคะเป็นลิมิตของ x นะคะคูณกับ log x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มากๆ log x ลู่เข้าสู่ลบ infinity นะคะ ลิมิตในข้อนี้นะคะจึงกล่าวว่าอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดศูนย์คูณกับลบ infinity หรือศูนย์คูณกับ infinity นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเริ่มจากการจัดรูปให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็นนะคะลิมิตนะคะของ x นะคะคูณกับ log x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะ จะเท่ากับนะคะลิมิตนะคะของ log x เอาไว้ที่เดิมนะคะ x ที่เป็นตัวคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ให้มันเป็นตัวหาร ซึ่งจากการจัดรูปแบบนี้นะคะ พิจารณาเมื่อ x นะคะเข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนั้น ลิมิตของเราจะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วนด้วย infinity เราสามารถใช้โลปิตาลได้แล้วนะคะ เราก็ใช้นะคะโลปิตาลนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะ โลปิตาลครั้งที่หนึ่งของเรานะคะ diff ข้างบนนะคะ แล้วก็ diff ข้างล่างนะคะ เทียบ x นะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ diff log x นะคะ ได้เป็น หนึ่ง ส่วน x diff หนึ่ง ส่วน x นะคะ ได้เป็นลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองนะคะ จะเห็นว่าจากการใช้กฎโลปิตาลครั้งที่หนึ่งนั้น ลิมิตของเรานั้นยังคงอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วน infinity แต่ถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราใช้โลปิตาลไปครั้งที่สองนะคะ diff ตัวบนและ diff ตัวล่างนั้นเลขยกกำลังเนี่ยจะไปโตที่ตัวหาร เพราะฉะนั้นใช้โลปิตาลไปครั้งที่สองก็ยังคงอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วน infinity และเช่นเดียวกันหากเราใช้กฎโลปิตาลซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดไม่สามารถตอบได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะทำการจัดรูปก่อน เนื่องจากฟังก์ชันของเรานะคะ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนสามารถจัดรูปตัดทอนกันได้ โดยใช้คุณสมบัติการหารของเศษส่วนนะคะ จัดรูปใหม่ได้เป็น หนึ่ง ส่วน x คูณกับลบ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งนะคะ นั่นก็คือลิมิตของเราจะอยู่ในรูปแบบของ ลบ x นะคะ เป็นพหุนามสามารถใช้กฎของการแทนที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดแล้วนะคะ เราก็แทนที่ไปเลยนะคะ เช็คลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ก็จะตอบศูนย์นะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปแบบไม่กำหนดชนิดถัดไปนะคะ เป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิดที่สี่นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของ infinity ลบ infinity นะคะ หรือบางครั้งนะคะ อาจจะอยู่ในรูปของลบ infinity บวก infinity เราก็ถือว่าเป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิดเดียวกันนะคะ นั่นก็คือนะคะ ไม่ว่า x จะเข้าใกล้ a ตัวใดก็ตาม เข้าใกล้ทางซ้ายหรือเข้าใกล้ทางขวานะคะ ถ้าเรามีลิมิตนะคะของ f x นะคะ บวกด้วย gx แล้วอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ลบ infinity นะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะจัดรูปลิมิตให้อยู่ในรูปแบบของ ศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ หรือ infinity ส่วน infinity แล้วใช้กฎของโลปิตาลมาช่วยในการหาคำตอบกันค่ะนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ลิมิตของ cot x ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์จะเห็นว่าเมื่อ x ของเราเข้าใกล้ศูนย์นะคะ cot x จะลู่เข้าสู่ infinity นะคะ และ หนึ่ง ส่วน x ก็ลู่เข้าสู่ infinity เพราะฉะนั้นมันอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะ เราจะมาใช้กฎของโลปิตาลมาช่วยในการหาคำตอบกัน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบของเศษส่วนนะคะ ลิมิตของ cot x ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x นะคะ ดูข้างในลิมิตนะคะ จัดรูป cot x นะคะ เปลี่ยนเป็น cos x นะคะ ส่วนด้วย sin x แล้วก็ลบ หนึ่ง ส่วน x นะคะ ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ จัดรูปให้เป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น x นะคะ คูณกับ sin x นะคะ แล้วก็ x นะคะ คูณกับ cot x แล้วก็ลบด้วย sin x นะคะ เมื่อเราพิจารณาเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เราจะเห็นว่าลิมิตของเราอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะ ชนิดศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เราใช้โลปิตาลได้ ใช้โลปิตาลครั้งที่หนึ่งนะคะ ดิฟข้างบนนะคะ แล้วก็ดิฟข้างล่างเทียบ x นะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ ดิฟข้างบนนะคะ มีสองพจน์ย่อย พจน์แรกนะคะ ต้องใช้สูตรดิฟผลคูณ หน้า diff หลังนะคะ diff cos นะคะได้ลบ sin บวกหลัง diff หน้านะคะ หลังของเราเป็น cos x diff หน้า dx by dx นะคะ ได้เป็นหนึ่งนะคะ พจน์ย่อยที่สอง diff ไปเลยใช้สูตรนะคะ diff sin ได้ cos นะคะ แล้วก็ตัวหารของเรานะคะ ใช้สูตร diff ผลคูณเช่นเดียวกัน หน้าเป็น x นะคะ หลังเป็น sin หน้า diff หลังนะคะ diff sin นะคะ ได้ cos นะคะ บวกหลัง diff หน้านะคะ sin x dx by dx ได้เป็นหนึ่งนะคะ จากนั้นเรามาจัดรูปให้เป็นอย่างง่ายนะคะ ตัวเศษ cos x กับ cos x นะคะ ตัดกันหมดไปนะคะ ก็จะเหลือ x นะคะ คูณกับนะคะ ลบ sin นะคะ จัดรูปก่อนนะ ได้เป็นนะคะลบ x นะคะคูณกับ sin x นะคะแล้วก็ตัวหารของเรานะคะได้เป็น x นะคะคูณกับ cos x นะคะแล้วก็บวกด้วย sin x เมื่อพิจารณา x เข้าใกล้ศูนย์นะคะจะเห็นว่าลิมิตของเรายังคงอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดศูนย์ส่วนศูนย์นะคะเราก็จะมาใช้โลปิตาลนะคะครั้งที่สองกันนะคะ diff ข้างบนนะคะแล้วก็ diff ข้างล่างเทียบ x นะคะ diff ข้างบนนะคะใช้สูตร diff ผลคูณนะคะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะคะเราก็จะได้เป็นนะคะหน้านะคะเป็น x นะคะ diff sin นะคะได้เป็น cos นะคะก็จะได้เป็นลบ x นะคะคูณกับ cos นะคะบวกด้วยหลัง diff หน้านะคะหลังของเราเป็น sin นะคะ x นะคะ diff หน้า diff ลบ x นะคะได้เป็นลบหนึ่งนะคะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวหารนะคะพจน์ย่อยที่หนึ่งใช้สูตร diff ผลคูณเช่นเดียวกันนะคะหน้า diff หลังนะคะหน้าของเรา diff cos นะคะได้เป็นลบ sin นะคะบวกหลัง diff หน้านะคะก็จะเป็น cos x นะคะ diff x เทียบ x ได้หนึ่งนะคะแล้วก็ diff sin นะคะได้ cos นะคะจะเห็นว่านะคะจากการใช้กฎโลปิตาลครั้งที่สองนะคะที่ตัวหารของเรานั้นเราสามารถประยุกต์ใช้กฎของการแทนที่ได้แล้วเนื่องจากเมื่อเราแทนค่า x เข้าไปลิมิตของเราไม่ได้อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะเราก็ทำการแทนค่า take limit x เป็นศูนย์ได้เลยตัวเศษนะคะพจน์ย่อยที่หนึ่งนะคะ x เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะพจน์ย่อยที่สองนะคะได้เป็นลบ sin ศูนย์ sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะก็จะได้เป็นศูนย์นะคะส่วนตัวหารของเรานะคะพจน์ย่อยที่หนึ่งนะคะ x นะคะเป็นศูนย์คูณกับ sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์ cos ศูนย์ได้หนึ่ง cos ศูนย์ได้หนึ่งนะคะก็จะได้เป็นศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งนะคะก็คือศูนย์ส่วนสองหรือเท่ากันกับศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลิมิตนะคะของข้อตัวอย่างนะคะนี้จะมีค่าเท่ากันกับนะคะศูนย์นั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรามาดูรูปแบบไม่กำหนดชนิดสุดท้ายนะคะชนิดที่ห้าที่อยู่ในรูปแบบของการยกกำลังนะคะศูนย์ยกกำลัง infinity หนึ่งยกกำลัง infinity infinity กำลังศูนย์นะคะหรือศูนย์ยกกำลังศูนย์นะคะเป็นรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิดที่อยู่ในรูปแบบของการยกกำลังเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจากตัวอย่างรูปแบบไม่กำหนดในแบบที่สามและแบบที่สี่นะคะเป้าหมายของเราก็คือเราจะพยายามจัดรูปรูปแบบไม่กำหนดชนิดที่ห้านี้นะคะจัดรูปให้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะคะหรือ infinity ส่วน infinity แล้วใช้กฎของโลปิตาลนะคะในการพิจารณาลิมิตอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่จะเห็นว่าฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบของยกกำลังซ้อนกันเนี่ยการจะปรับเป็นเศษส่วนได้นั้นทำโดยตรงไม่ได้นะคะจะทำได้นั้นก็ต่อเมื่อนะคะประยุกต์ใช้ฟังก์ชันลอการิทึมมาช่วยนั่นเองนะคะนั่นก็คือนะคะจากลิมิตของเรานะคะถ้าเรามีลิมิตนะคะที่เราจะหาค่านะคะอยู่ในรูปของ gx ยกกำลัง fx เราก็ให้ลิมิตตัวนี้เนี่ยนะคะแทนด้วย y นะคะจากนั้น take log ตลอดสมการนะคะเราก็จะได้เป็น log ของ gx ยกกำลัง fx นะคะเพราะฉะนั้นนะคะฟังก์ชันของเราก็จะปรับอยู่ในรูปของผลคูณ แล้วเราก็มาพิจารณาลิมิตของ log y แทน ซึ่งลิมิตของ log y นั้นจะอยู่ในรูปแบบของศูนย์คูณกับ infinity นะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราหาค่าลิมิตของ log y ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาพิจารณาว่าจาก log เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นลิมิตของ log y จะเท่ากับ log ของลิมิต y นะคะเราก็จะทำการแก้สมการหาค่าลิมิตของ y ตามที่โจทย์ต้องการได้นะคะสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าเรานะคะกำลังจะพิจารณานะคะลิมิตนะคะของรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิดที่ห้านะคะโดยลิมิตของเรานั้นอยู่ในรูปของลิมิตของ fx นะคะยกกำลัง gx นะคะเมื่อ x เข้าใกล้ a ค่าใดค่าหนึ่งโดย a เป็นบวกลบ infinity ได้นะคะถ้ามันอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดนะคะหนึ่งยกกำลัง infinity ศูนย์ยกกำลัง infinity infinity กำลังศูนย์หรือศูนย์กำลังศูนย์นั้นเป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิดที่ห้านะคะเราจะมีขั้นตอนการหาคำตอบดังต่อไปนี้นะคะขั้นที่หนึ่งนะคะขั้นที่หนึ่งนะคะเราจะสมมุติตัวแปรให้ y เท่ากับตัวของฟังก์ชันที่เรากำลังจะหาลิมิตนะคะให้ y เท่ากันกับ fx นะคะยกกำลัง gx เลยนะคะจากนั้น take log ตลอดสมการโดยคุณสมบัติของ log นะคะเราจะได้เป็น log ของ fx นะคะยกกำลัง gx และคุณสมบัติของ log นะคะเลขยกกำลังเราเอามาคูณหน้า log แบบนี้ได้นะคะจากนั้นนะคะขั้นที่สี่นะคะขั้นที่สามขออภัยค่ะเรามาพิจารณาลิมิตนะคะของ log y นะคะโดยลิมิตของ log y นะคะมันก็คือลิมิตนะคะของ log fx นะคะแล้วก็คูณด้วยนะคะ gx นะคะเราก็จะได้ว่านะคะมันก็คือรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิดนะคะศูนย์คูณกับ infinity นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถหาคำตอบได้โดยการประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลสมมติว่าได้คำตอบออกมาแล้วนะคะได้คำตอบออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะจากนั้นนะคะเรามาพิจารณาในขั้นตอนที่สี่ว่า จากฟังก์ชันลอการิทึมนะคะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเราผ่านลิมิตเข้าไปใน log ได้ลิมิตของ log y จึงเท่ากันกับ log นะคะของลิมิต y นะคะเมื่อ x เข้าใกล้ a จาก log ของลิมิต y นะคะมันเท่ากับลิมิตของ log y เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเท่ากับสี่เหลี่ยมที่เราหาคำตอบได้ในขั้นที่สามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่านะคะเราสามารถแก้สมการหาค่าลิมิตนะคะของ y นะคะจากการแก้สมการข้างบนนะคะในขั้นตอนที่สี่นะคะจะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลังสี่เหลี่ยมนั่นเองโดยใช้ฟังก์ชัน exponential มาช่วยในการแก้สมการนะคะทำทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะโดยตอนที่เราทำนะคะเราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่า ลิมิตของเรา f(x) ยกกำลัง gx นะคะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดที่ ห้า หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ เราก็สมมุติให้ y เท่ากันกับ f(x ยกกำลัง gx ก็คือตัวไส้ที่เราจะหาลิมิตทั้งก้อนนะคะ จากนั้นขั้นที่สอง take log ตลอดสมการ เมื่อ take log เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นที่ สาม เราก็มาคำนวณลิมิตของ log y นะคะ โดยลิมิตของ log y สมมติว่าเราหาได้มานะคะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วใช้คุณสมบัตินะคะว่าลิมิตของเรานะคะ เนื่องจาก log เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง เราสามารถผ่านลิมิตเข้าไปในฟังก์ชัน log ได้ จึงได้ว่า log ของลิมิต y นะคะก็จะเท่ากับนะคะสี่เหลี่ยมนะคะที่เราคำนวณมาได้จากลิมิตของ log y นั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรามาแก้สมการหาค่าของลิมิต y ก็จะได้ว่าลิมิตของ y ที่โจทย์ต้องการทราบค่านั้นก็คือ e ยกกำลังสี่เหลี่ยมนั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะนะคะ จากตัวอย่างนะคะแรกนะคะลิมิตของ x นะคะยกกำลัง sin x นะคะ take limit เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเราก็จะได้ว่านะคะ ถ้าเราพิจารณานะคะลิมิต ของ x นะคะยกกำลัง sin x นะคะเมื่อ x นะคะเข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะเราก็จะได้ว่าเมื่อเราพิจารณาลิมิตนะคะ x นะคะเข้าใกล้ศูนย์มากๆลิมิตของเราจะอยู่ในรูปของศูนย์ยกกำลังศูนย์นะคะเป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิดที่ ห้า เราก็จะมาประยุกต์ใช้นะคะกฎของโลปิตาลทำตามขั้นตอนที่สรุปกันไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ก็เริ่มจากการให้ y นะคะเป็น x นะคะยกกำลัง sin x จากนั้นนะคะเรา take log ตลอดสมการเราจะได้ว่า log y ของเรานะคะ เท่ากันกับ log x นะคะยกกำลัง sin x จากคุณสมบัติของ log นะคะ เราเอา sin มาคูณหน้า log แบบนี้ได้นะคะ ก็จะได้เป็นผลคูณของ sin x คูณกับ log x นะคะ จากนั้นเรามาพิจารณาขั้นที่ สาม นะคะลิมิตของ log y นะคะลิมิตของ log y ของเรานะคะ ก็จะได้เป็นลิมิตนะคะของ sin x นะคะคูณกับนะคะ log x ซึ่งอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะ ชนิด ศูนย์ คูณกับ infinity นั่นเองนะคะ เราก็มาหาค่าลิมิตนะคะ โดยการจัดรูปให้มันเป็นเศษส่วน เอา log นะคะกอริทึมไว้ด้านบน เอา sin ย้ายมาเป็นตัวหาร หนึ่ง ส่วน sin นะคะ เท่ากันกับนะคะเอ่อ cosec x นะคะหนึ่งส่วน sin นะคะ เท่ากันกับ cosec x จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าจากการจัดรูปแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วน infinity นะคะ เราสามารถใช้โลปิตาลได้แล้วนะคะ ใช้โลปิตาลครั้งที่หนึ่งนะคะ diff ข้างบน diff log x นะคะ ได้เป็น หนึ่ง ส่วน x นะคะ diff cosec x นะคะ ได้เป็นลบนะคะ cosec x นะคะ คูณกับ cot x นะคะ ก่อนที่เราจะพิจารณาต่อว่าลิมิตของเราเนี่ยยังคงอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดหรือเปล่า เรามาลองจัดรูปให้เป็นอย่างง่ายก่อนนะคะ โดย cosec ของเรานะคะ ก็คือนะคะลบหนึ่งนะคะส่วนด้วย sin x นะคะแล้วก็ cot นะคะ cot นะคะคือ cos x นะคะส่วนด้วย sin x เพราะฉะนั้นจัดรูปให้เป็นอย่างง่ายนะคะ ตัวล่างของเรานะคะจะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน x นะคะแล้วก็หารด้วยลบ cos ส่วนด้วย sin กำลังสองกลับเศษเป็นส่วนของตัวล่างขึ้นไปคูณนะคะ ก็จะได้เป็นลบ sin กำลัง สอง x เอาลบไว้กับ sin นะคะ หารด้วยนะคะ x นะคะคูณกับ cos x ซึ่งเมื่อเราพิจารณานะคะ เมื่อ x ของเราเข้าใกล้ศูนย์นะคะ ลิมิตของเรานั้นจะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดศูนย์ส่วนศูนย์เราก็มาใช้โลปิตาลครั้งที่สองกันนะคะ diff ข้างบน diff ฟังก์ชันลบ sin กำลังสองใช้กฎลูกโซ่นะคะ มองเป็นลบ u กำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะลบสองนะคะ sin x diff ไส้นะคะ diff sin นะคะได้ cos x จากนั้นตัวหารนะคะใช้สูตร diff ผลคูณนะคะ หน้า diff หลังบวกด้วยหลัง diff หน้านะคะ diff cos นะคะได้ลบ sin นะคะ บวกหลัง diff หน้านะคะ cos x diff หน้า diff x นะคะได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อ x ของเรานะคะ เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกตัวหารของเราไม่ศูนย์แล้วนะคะ take limit ได้เลยโดยกฎของการแทนที่นะคะ โดยกฎของการแทนที่นะคะ เราจะได้ว่าเมื่อแทน x เป็นศูนย์นะคะ ตัวเศษของเราจะได้เป็นลบสองคูณกับ sin ศูนย์นะคะ คูณกับ cos ศูนย์ตัวส่วนของเรานะคะ ได้เป็นศูนย์คูณกับลบนะคะ sin ศูนย์แล้วก็บวกด้วย cos ศูนย์นะคะ ตัวบนได้ศูนย์นะคะ ตัวล่างนะคะได้หนึ่งได้เป็นศูนย์ส่วนหนึ่งนะคะ เท่ากันกับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะได้ว่านะคะลิมิตของเรานะคะลิมิตของเรานะคะ ได้ออกมามีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะสรุปได้ว่านะคะลิมิตนะคะของ log y นะคะที่ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะคะมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่าลิมิตนะคะของ y ที่เราต้องการทราบค่านะคะลิมิตของ y ก็จะเท่ากับศูนย์นะคะ x นะคะ e ยกกำลังศูนย์นะคะก็มีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลิมิตในข้อนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะอย่าลืมนะคะเราได้ลิมิตของ log y เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิตของ y ก็จะเท่ากับ e ยกกำลังศูนย์หรือมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือตัวอย่างที่ข้ามมานะคะตัวอย่างของลิมิตนะคะของ x ยกกำลังนะคะหนึ่งส่วน x นะคะลิมิตของ x นะคะยกกำลังหนึ่งส่วน x อันนี้นะคะเราก็จะได้ว่า ถ้าเรามีลิมิตนะคะของฟังก์ชันนะคะ x ยกกำลังหนึ่งส่วน x นะคะ หนึ่งนะคะส่วนด้วยนะคะ x ลบหนึ่งเมื่อ x ของเรานะคะเข้าใกล้หนึ่งนะคะเราจะเห็นว่าลิมิตของเรานะคะ จะอยู่ในรูปแบบนะคะของนะคะยกกำลังนะคะอยู่ในรูปแบบของยกกำลังนะคะหนึ่งยกกำลัง infinity นะคะเมื่อฐานของเรานะคะ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะ x ลบหนึ่งเข้าใกล้ศูนย์เพราะฉะนั้นนะคะลิมิตข้อนี้จะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดชนิดหนึ่งยกกำลัง infinity นะคะเราก็มาหาค่าลิมิตนะคะโดยใช้นะคะรูปแบบไม่กำหนดในวิธีที่ห้าของเราตามขั้นตอนนะคะให้ y นะคะเท่ากับตัวไส้ที่เราจะหาลิมิต x ยกกำลังนะคะหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งจากนั้น take log ตลอดสมการจะได้เป็น log y นะคะเท่ากับ log x ยกกำลังนะคะหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะหรือนะคะ log x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาพิจารณานะคะลิมิตนะคะของ log y นะคะลิมิตของ log y เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะมันจะมีค่าเป็นลิมิตนะคะของ log x นะคะส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งจะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิดศูนย์ส่วนศูนย์นะคะเราก็ใช้โลปิตาลนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะ diff ข้างบน diff log x นะคะได้เป็นหนึ่งส่วน x diff x ลบหนึ่งนะคะได้ออกมาเป็นนะคะหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ได้อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดแล้วนะคะเราสามารถใช้กฎของการแทนที่แทนลิมิตแทนค่า x เป็นหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นลิมิตของ log y ของเรามีค่าเป็นหนึ่งนะคะเราก็จะได้ว่านะคะลิมิตนะคะของ log y ของเรานะคะเท่ากันกับ log ของนะคะลิมิต y นะคะเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแก้สมการในขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะได้ว่าลิมิตของ y นะคะเมื่อ x นะคะเข้าใกล้หนึ่งนะคะจะมีค่าเท่ากันกับ e ยกกำลังหนึ่งนั่นเองนะคะก็เท่ากันกับ e เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิดที่ห้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าตอนนี้นะคะเราสามารถประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลนะคะมาช่วยในการหาค่ารูปแบบไม่กำหนดนะคะทั้งห้าชนิดนะคะโดยทั้งห้าชนิดนั้นนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเรามาสรุปกันตอนท้ายกันนิดนึงนะคะเราก็จะได้ว่ารูปแบบไม่กำหนดของเรานะคะเราจะอยู่ในรูปแบบนะคะ ทั้งหมดนะคะห้าแบบ แบบที่หนึ่งนะคะศูนย์ส่วนศูนย์แบบที่สองนะคะ infinity ส่วน infinity ซึ่งทั้งสองแบบนี้เราสามารถประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลมาช่วยในการหาคำตอบลิมิตของรูปแบบไม่กำหนดได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบที่สามนะคะศูนย์คูณกับ infinity นะคะแบบที่สี่ infinity ลบ infinity นะคะและแบบที่ห้านะคะ ศูนย์ยกกำลัง infinity infinity กำลังศูนย์นะคะหนึ่งกำลังศูนย์นะคะเอ่อขอโทษเขียนผิดนะคะหนึ่งยกกำลัง infinity นะคะแล้วก็ศูนย์กำลังศูนย์แบบนี้นะคะแบบที่ห้านะคะทั้งสามแบบที่เหลือนั้นเราต้องจัดรูปก่อนนะคะโดยใช้เทคนิคการจัดรูปในแต่ละแบบนะคะพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบของศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity นะคะแล้วเราก็จะสามารถประยุกต์ใช้กฎของโลปิตาลมาช่วยในการหานะคะลิมิตของรูปแบบไม่กำหนดได้ค่ะ